สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็เป็นพัสดุที่เราเทสสกุชี่นะคะ จะเป็นสกุชี่เอ่มนี่นะ
ไม่ออก
ก็นี่นะคะ เราแพ็คใส่อันนี้ให้นะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะ อีน่ารักมากๆเลยนะคะ
ยังไม่ซูมอยู่
มีแท็กอยู่ด้านหลังนะ เราขออนุญาตปิดนิดนึงนะ ลมออก นี่นะคะ โอเค แล้วก็เราส่งเป็นพัสดุอย่างนี้ให้นะคะ นี่ของแถมนะ ไม่อยากให้ดูของแถม ก็เป็นของแถมนี้นะคะ เราไม่เขียนโน้ตให้นะ นี้ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่เลยแพ็คพัสดุ โอเค แบบนี้ นี่นะคะ เห็นเปล่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาแพ็คกันเลยนะ ส่งแบบนี้แล้วก็ถ้าส่งจริงนะคะ เราประจานนะคะ ประจานสามช่องนะ เอาจริง เอาจังจริง โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะ แม็กแล้วต่อไปก็ตรงกลาง ตรงกลางตรงไหนดีตรงนี้เนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้นะ อาจจะตัดไม่ตรงนะคะ นี่นะคะ
ทำไง
ส่งแล้วไง
นี่ แม็กตรงนี้อีกนิดดีกว่ามันเป็นรูอะเนาะ
จะไปส่งแล้วไง
อืมอันนี้แล้วก็แม็กอีกตรงนี้อีก ด้วยโดนของป่ะ
อยู่แล้ว ไปส่งได้เลย
โอเคนี่นะคะ เสร็จแล้ว โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งแล้ว ฝากติดตามกด subscribe และกดไลค์ได้ บ๊ายบาย